ปูแหลมปน
เอา
ปนปนปูใส่ปลาปน
เอา
มาหา
กะปูใส่ปลามะ
มาหาเราเรา พูดไม่ให้กินนะ
เอา ยำมาแปะ
ตัวเดี๋ยวมาสุดนะ คนรู้จัก คุยเลยเลย
คุยเลยคุยเลย
ปนปูใส่ปลาปนปลาใส่ปู
อืมนัวครับ
อันนี้น้ำซุปเลย
กินกินกับปูออกมาเลยหอม
เนี่ยได้ยังไงใส่ผักเลย
ไว้ดิเทคนี้เลยก่อนนอนละ
เฮ้ย ปาดเข้าไป
ว่าแม่นนานเขียวอยู่ข้างทางคนนี้ครับ ของไผ่
บ่
ทักมาเล่นนะ บอกแล้วว่า
อืม
เอา
ปนปนปลาใส่ปูเหรอ
คือลงคลิปแล้ว
เอาลงเลย อันนี้คลิปต้องเศร้า โอ้ยหนาวหนาว
เอามาแม่
เดี๋ยว
อื้อหนาว
เดี๋ยว
สั่ง สั่ง
พี่
ด่วนมาจากรถจนะ
พวงมณีเว้าเว้าสู่ฟังว่า
มาหอดอัน
เมื่อคืนนี้ไป
หกโมง พอดีพอดี นอนมากหรอวะ เบนครับ
เอ้า โอ้
พ่อขับไม่ได้อยู่แล้วกลางคืนอ่ะ
มันเหนียวมาเห็นแล้วจ้ะ
มันเลย
กินอะไรเนี่ยแฮงกู
รถพอกันใช้กลายเป็นรถเบนซ์เลย เบนซ์ครับว่าซั่น
อยู่ฝั่งนั่งไง
สวัสดีเจ้า
นั่งนี้
ตุ๊บเหรอ
นี่ข้างนอกอยู่ เป็นหมู่กันได้หลาย
เตง
อุ้ย
อุ้ย
คิดถึง
คิดถึงจังเลย
ว้าว เปล่ามาเลยจ้ะ
จะ คิดฮอด
เดี๋ยว เดี๋ยวคำว่าคิดถึงจังเลยนี่คือฝ่าวมากแท้จ่าหมายความว่าจังเลยว่ะ
บ่คือจังบ่อยากให้มา
คือจังมันมันมันอยู่จังสี่ไง
ว้าย
อีหยังไว้หรอ
เสียงน้อง ยูทูบ
อุ้ยคือแข็งไปเบิด
เพิ่นทายหนังว่าไง
วันนี้อาจเจอแน่
ฮะ
ผู้ใดทายเนี่ย
มาแบบเด็ก
เจอแน่เนี่ย
เจออย่าง
เอาพ่อการใช้คือแข็งแท้แม่ กล้ามเนื้อแล้วแข็งไปเบิด
เอาคน
แข็งไปเบิด
ผู้หนุ่มเนาะบริเหี่ยวเด้สวัสดี
อุ๊ย
พ่อเป็นนี่หยัง
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่เค้กมาแล้ว
ไปทอดแซ่บแสบได้ดิ
ตุ๊บตุ๊บ
เอกแสบไปดีกว่า
ทั้งวันเดี๋ยวนี้ทั้งวัน เป็นตัวที่หยัง
ดูการ์ตูนไปได้ข้างหน้าจะได้ไม่มืดไหม มันหนาวจะได้ใส่เสื้อไหมคะใส่เสื้อก่อนก็ได้เนาะ
ใส่เสื้อไหม
ไอ้วางบุญของไฟ
นี่
ปักปัก
อืม
เอาแม่น
หนูหมิวพอดี
ก็เลี้ยงกับ
โอ้ที่ว่าบ้านเดียว
ทั้งของไฟ บุญแล้วบ่
ตั้งแต่ขึ้น
หาร้าน
สวนเข้าไปแล้ว
คือให้ตัว
น้ำหวาน อืม
คืออะไรว่า
เอาแบบนี้เลยบอก เดี๋ยวบินเลย ป้อมแปมอีก
มีลูกเจ้าเป็นใครเป็นคนจี
ป้อมแปมเดี๋ยวมันบอกง่ายเลย มันผู้ใหญ่เนาะ ไปไปพี่นี่บอก แหงบิดแหงดีดอยู่หันโอ้ยอีปากมึงเลยเหรอวะ เมื่อวานได้อาบตรงบ่ายๆเอาไปสองมื้อคือเอามื้อที่สามเนาะ
เอาเป็นซอยประหยัด
โอ้ยประหยัด
พี่ทึกมาแล้ว
กินข้าวแล้วจ้า เจ้ากินแล้วเตี๋ย
เขาไปทายใช่
ว่าท่านได้รู้จ้ะ ต้องถามพี่แล้ว
โอ้ยเดือน
วนเวียนอยู่รอนนี่ล่ะ
บอก
อ๋อ
สู้ๆเด้อค่ะ เพิ่นกำลังสิเตรียมขันห้า
พี่น้องทั้งใดมากินข้าวเนี่ย สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เลี้ยง
แต่คนมาก
ผู้สมบูรณ์ให้ป๋า
อยู่กับ YouTube จ้ะ
ข้าวกี่วันแล้ว อาหารใหม่มา เป็นเมนูแบบ
จ้าเอ
เดี๋ยวอันผู้ต่ำมา
อยากออกแต่ อยากออกแต่
อยู่จ้ะ
จ้าเอ
อยากอ๋อกแหวะได้ยินแค่เสียง
ตุ๊บ
จ้าเอ ไหนจิ้งจกอยู่ไหน จิ้งจกอยู่ไหนลูก
เนียมหาเนียมหา
จิ้งจกอยู่ไหน รออะไร
อ่าตุ๊บตื่นแต่เช้ามากเลย ตุ๊บ ตุ๊บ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 
ไม่ป๋าเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ยังมือเป็นได้ พ่อเป็น
จิ้งจกอยู่ไหนลูก
หน้าดอง
จิ้งจก
โอ้
ตุ๊ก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 
เต้าเลยเออบอก
ไปซื้อ YouTube ไปซื้อตุ๊ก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 
เที่ยวเลย
ยู
อยู่ไหม
ยู
จุ๊บจุ๊บ
ยู ยู
อืมคนคือหลายแถวสัตว์เบิ้ง
เออ
เบิ้งเบิ้งเร็วเบิ้ง
เฮ้ย
อืม เบิ้งเร็วเบิ้ง
เฮ้ย ตุ๊บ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 
คนแปลกหน้าเต็มไปหมดเลย
สวัสดีค่ะผู้กำกับ
ว้าว พี่แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กัญชัย
เอาบ้านนี้ก็จะใส่ชุดเก่าอยู่
บอมันคือกัน
ฮะ
สไตล์มันคือกัน
สุดยอดเลยเนาะโสดพร้อมได้หรอ
มาอาบน้ำได้นี่
ตัวท่อมบ่
เออ
เปลี่ยนแต่เสื้อมันบ่วะ
ผมกักโสดได้หรอ
มันคือกัน
เป็นยังเจ้าจีจีเพื่อติ
เอาขอเป็นหมู่กันในเฟซของเราเราเปิดเราเผลอตลอดเวลาเนาะ
เอา
นี่บอที่เคยมาเล่น
บอกคันได้เริ่มอยุกัด
นี่บอที่มาเล่นไม่ฉากรู้กันใช่
แม่น
โอ้ต้องด่าเลยบัดนี้
แล้วสิมาด่าหลายเราหาแต่ภูมิมาด่าหลายเก่งๆเมื่อวานก็ด่าเก่ง
อ่ะแต่ว่าพอท่านในด่าไม่ได้ด่ามือไหม
เราดาวบ่เป็นเด้จ้ะ
เฮ้ย มือมา
คนนี้ก็ด่าเก่งอีก
จ้ะเราดาวคนบ่เป็น
มือมือนี้มันมีสาก เป็นบ่
มี
เอา
มีจ้ะมี
มี
ไฟว่าการใช้ดาวคนเป็น
เขาบอกม่วนกระดอ
บ่เป็น
เราบวนกระดอก
ดาวบ่เป็น
เมื่อนั้นก็ว่าลาเป็นกระต่าย
ว่าจังได ว่าจังได
ว่าจังไหน
เอก
หน่อยเอาอีกสักขวด
แกบ่โอ้ยยังมาบอกให้ข่อยเอาอันนี้ก็ยังเลี้ยงสิบ่ไหวอยู่นี่
ยายแค่ไหน
เอา
ไม่ใช่
บ่บ่
กินแม่นบ่
เพราะกันใช่น่ะล่ะไปคลอดมา
ไป ไป ไปแล้ว
บอกแล้วไปคลอดลูก
เดี๋ยวจะเป็นไข้นะ
ฮะ เอาไปให้เลยเด้ค่ะเพิ่นเอาไปแล้ว
แม็ก
นี่
ได้แล้ว นี่นี่กลับไปเอกสาร
เอาหนูจะเป็น
ตรองละแก ตรอง
สวงแหละเดี๋ยวเอามาเบิ่งมัว
ขึ้นแห่ง
ลองแล้วว่าหันได้ยินได้เสียงเด้ กินยาซอยนะ
อากาศเย็น
พ่อ
หนาวอีหล่าใส่เสื้อคลุม
ลากินยาแม่หน่อยมันฤดีเท่าอุดม มันเย็น
กินไปทัวทีบ
เจ้าว่า
อีหลีนี่
แบ่ง
แน่
มันฤดีตรง
กันกินเมื่อวานกับแบ่งพี่หมอน
จะสิว่าโพด
มื้อวานก็แบ่งพี่หมอน พี่หมอนงงไปเบิดเลย
แบ่งกันกิน กินซอยกันจะได้เบิดเร็ว
โอ้ย
บัดยามยามยามจั่งซี้ว่าให้เรา อั่น แบ่งยาไปกินเดะ
เออ
จั่งหนึ่งโพสต์ว่ายาข้อยเสียไปไส
มันฤดีเท่าอุดม
เอาอย่างอะไร
ผู้ใดลัก
ยาแม่หน่อย
กรุณากินแล้วน้ำลายจะหยุดไหลเนี่ย
เอา
โอ้ยหนาว มันเย็น
ผู้ใดเปิดพัดลม
ไปปิดพี่แม่พัดลม
กินแล้วดีจ้ะไม่นอนกินข้าวเลยดีจ้ะ
กินแล้ว
นี่หนาว
ยา
โอ้ย
ยาให้พ่อกันใช้ตี
ลูกอมตัวนั้น
กินยาบ่
อยากกินยาแล้วเขาจะกินอันนั้นอยู่ฟ้าทลายโจร
เจ็บคอไม่บีวะ
กินบ่
พัดลมทาง
เอาบ่
บีอัน
บอกแล้ว
ที่กุกไหลเดี๋ยวเป็นน้ำตา
เอาบ่ฟ้าทลายโจร
หมอบตอนคืน
พอกินเมื่อคืนในแค่แน่เลย
บอก
อืมฟ้าทลายโจรมันหาย
กูน้ำลายกับบลง
ถึงว่าล้มถึงฝนตก
เจ็บคอยัง
ซื้อพัดลมเมื่อวานค่ะ
กับมาบาง กับมาบาง
กระหม่อมบาง
โอ้เหลียวเบิ่งพัดลมอั่นแม่บีโตบักใหญ่หนึ่งจ้า
แม่กับเบอร์สุดโพด
มันเปิดได้เบอร์เดียว
มันมีเบอร์เดียว
โฮมก็แย่งกันอยู่
ผ้าห่มผืนเดียว
นอนใจเมื่อคืน
อืม
นอนกับทอม
อ๋อ
เพื่อนนั่งกับพ่อมจนหอนทีหาถุ่ม
แล้วไทยเดินเมื่อคืน
นั่นจ้ะ เจ้าพ่อจะจะมงน่ะ
เคยนอนมาเรื่อยๆจนหอด
นั่นพอกันไม่คลิปหน้าเลยเด้อ
ป้ารถก็ไม่ได้ขับอ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ